งานแสดงสินค้าและบริการวงจรอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชีย 2024 หรือ Thailand Electronics Circuit Asia THECA เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ 24-26 กรกฎาคม พศ 2567 ณ EH 101 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคกรุงเทพ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI สมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย และสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกง พร้อมประกาศความสำเร็จของประเทศไทย 3 ด้าน ได้แก่ ฐานการผลิตแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์อันดับหนึ่งของอาเซียน ศูนย์กลางการประชุมไมซ์แห่งอาเซียน และเจ้าภาพจัดงานประชุมวงจรอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกครั้งที่ 17 ปี 2027
ครับผมก็ผมว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทุกเป้าหมายที่เราวางไว้ก็ได้เกินเป้าหมายนะครับแล้วก็จริงๆเราวางไว้ว่าเราน่าจะมีประมาณ 150 นะครับก็จริงๆเรามีเกิน exhibitor ที่เราวางไว้นะครับแล้วก็ยังมี waiting list อีกประมาณ 50 คนนะครับในส่วนของ visitor เนี่ยที่จากบริษัทชั้นนำเนี่ยเราวางไว้ประมาณ 2,000 นะครับแล้วก็ที่มาจริงๆมา register pre register ไว้ก่อนเนี่ยประมาณ 3,100 นะครับแล้วก็ยังเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม
ค่ะมีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างคะสำหรับการในเรื่องของนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่นำเข้ามาในครั้งเนี้ย
ครับผมมีนวัตกรรมค่อนข้างเยอะมากนะครับในงานนะครับอยากให้ทุกคนมาดูนะครับแล้วก็จะมีทั้งเครื่องจักรมีทั้งผู้ผลิตนะครับมี supply chain มี raw material ครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับการผลิต PCB นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยตลอดทั้งงานเรายังมี speaker นะครับอีกประมาณ 16 ท่านนะครับที่จะพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆของ PCB Industry เกี่ยวกับตลาดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับทุกอย่างที่เป็น PCB ครับผม
อยากให้ช่วยพูดถึงตัวหุ่นยนต์ AI หน่อย
อ๋อหุ่นยนต์ AI นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย AI ก็จะเปลี่ยนตลาดอิเล็กทรอนิกส์ไปนะครับไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยPCB ก็จะเป็น PCB ที่ complex ขึ้นนะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าตลาดก็จะ move on ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะได้ benefit กับตรงนี้ครับผม
จากภาพรวมของการจัดงานในวันนี้ค่ะคุณพิธามองว่าหลังจากนี้ประเทศไทยมันจะก้าวสามารถเป็น hub ในเรื่องของธุรกิจในการวางแผนวงจรตรงนี้ได้ไหมคะ
อย่างที่ท่านนฤตเรียนนะครับจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ของ BOI ในประมาณ 50 โปรเจกต์นะครับมีเงินลงทุนอยู่ประมาณ 150,000 ล้านนะครับเรามั่นใจว่าภายใน 5 ปีเนี่ยเราจะเป็นอันดับ 4 ของโลกนะครับแล้วก็จะเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับผม
ค่ะคาดหวังกับการจัดงาน มากน้อยแค่ไหนบ้างคะ
ก็คาดหวังไว้มากนะครับแต่ก็ประสบความสำเร็จไว้อย่างที่เราคาดหวังไว้ครับคิดว่าปีหน้าเราน่าจะทำได้ใหญ่กว่านี้เยอะครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาชมงานหรือว่ามาคุยในเรื่องของธุรกิจค่ะ
ครับผมยังไงก็เชิญนะครับ งาน THECA นะครับอยู่ที่ Hall 101 นะครับ ผมว่าทั้งงานเนี่ยมีทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ Equipment Supply Chain นะครับแล้วก็ยังได้ รู้จักบริษัทที่ผลิตในเมืองไทยนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีความรู้นะครับยังสามารถฟังspeaker ที่จะมาพูดตลอดงานเนี่ยได้ถึง 16 คนด้วยกันนะครับที่มาจากทั่วโลกครับผม